ฉันขี่รถไปส่งหน้าบ่มีดีกว่าจ้ะ
แครอท ฮะ
ขี่รถไปส่งหน้าบ่มีเนี่ย
โอเคโอเค
เดี๋ยวสิไปส่งดอก
แต่แต่บัดไปฮอดหน้าบ่มีผัด
ตอนแรงแดดอ่อนน่ะสิมา
โอเค
สิว่าจะไปหาพ่อหมออีกแล้วหาบ่ไปเด้อ
บ่ไปเด้บ่ไปเด้บ่ไปฮอดพู้นเด้อบ่ไปแม่น
เศร้าเลยเด้
บ่ไปได้เฮาได้ยามากินเลยเด้
เซาแล้วห้ามไป แม่นบ่ต้องไปก็อย่า
มันก็พิษกันแน่เนาะกินยาแล้วบัดกินหักไม้
แม่น อ้าโธ่ ไผเด้มาหาทางอัน ร้านพี้ เพิ่นมาหาทางอัน สาวอันหลายเพิ่นเนาะ อยู่ร้านของเอื้อยของสาวหลายเพิ่น เบิ่งไปเบิ่งก่อน
อยากมีชื่อไปให้ลาน
เฮ็ดหยังเด้
แม่เลยจ้ะ
อ้า
แล้ว
สบายดีสาวเต้า
สบายดีเด้อคุณมะนาว
บ่เห็นลงไปหาเลยขึ้นมาหาได้บัดนี้
คุณมัน
เออ
เอ้า แม่นว่าสิลงไปหาอยู่กินนี่นะก็เลยพากันกินอัน เอ้าเบิ่งๆไอ้อันหมากกะทันกินบ่หมากกะทันน่ะ
กระทั่ง
อืมไปเห็นอยู่
มากับไผนี่
มาผู้เดียว
โอ้ เก่งแท้
เพิ่นว่าเพิ่นจะกินพือ
ไปกินเฟอร์บ่
นั่นเด้
มีเพอแต่ชื่อไปกินหน้าบ่มี
อืม
อ๋อสิออกไป
ไปดีหน้าบ่มีบ่มีเมื่อหาอยู่เพื่อนบ่เห็น
อืม
ปานนี้
ไปบูด
ปานนี้เจ้าสิออกไปหน้าบ่มี
อืม
บ่ไปบ่ไปฮ้อนแดดอยู่นี่อยู่นี่ก่อน
ไป
แม่น
มาเดทกันไป
อืมจักหน่อยแม่เจ้าหาบ่เห็นเจ้าว่างานเข้าอีกหายอีก
เนาะ
แม่น
อีบาปแม่เจ้าไปก็ยัง
อยู่นี่แหละแล้วแล้วสิพาลงไปส่ง
อยู่นี่แล้วซุมข่อยอยู่นี่ แม่น
ดิ้นนำกันเนาะ
ค่ำแล้วข่อยสิพาเจ้าไปส่ง
ไปไปน้ำบ่อนก่อน
แม่นบ่ไป อยากไปลิ้นนี่
อืม
อยากไปก็ไป แต่ตอนแรกข่อยสิพาไปตอนนี้มันแดด
เด็กก็
เดี๋ยวเจ้าสิเจ็บหัวเจ็บหาง
ย่างไปย่างไปเองได้
อ้าว
หน้าดำนะหน้าคือขาว
ทำใจอยากไปไปได้
นี่กว่า
หน้าเจ้ากำลังขาวเจ้าสิ
อืมเนาะ
ฝ่าเกิดอีก
ไปตากแดดแพงเด้ติเพิ่นหั้น
สบายดีน้องมะนาวน้องเต้า
สิไปแนวใดก็สิไปบ่ล่ะแนวใดก็สิไปให้ได้บ่
กินเพอบ่
ไปให้ได้
สิไปใช่
และ
แต่ทั้งแม่นี่ได้บอกแล้วบอกก่อนสิไปนะ
บอกเพิ่นมาบอกแล้วบ่ว่าสิไปซะ
บอกแล้ว
เพิ่นว่าจั่งใดซะ
เออ
เป็นว่า
ให้ไปบ่
ให้ไปอยู่ไปได้มา
อืม
แม่น
แม่นๆๆต้องแบบนี้ ไปแล้วมา
เห็นว่าเจ้าไปฮอดอันเฮือนนะ
สิไปฮอดพู้นเนาะ มีแต่ไปมาฮอดบ้านดินเรานี่ก็ย้าแหล้ว
คือว่าสิไปเอาหากไม้ไผไผสิหาให้เจ้าได้
บอกหมอ
อ่านี่สิไปหาพ่อหมออีกบ่นี่
อืม
บ้านได้พมนะ
บ้านบ้านพี่นี่นะไปชงให้เด้อท้องเอาข้างในมาพร้อม
อื ม
อ่า
กันได้
ไปหากไม้
ไป
อืม
ไปเฮือนบ่มีแต่ว่าอยากไปฮอดบ้านพ่อหมออีก
เออคือไปหลายแท้อะน่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน บอกกันคันว่าเจ้า
อือ เว้ากันก่อนละเอียดกว่านี่
เออ ผู้รายละเอียดจังพาไปเนาะ
แม่น ไปนี่เราก็ต้องบอกแม่ก่อนเดะว่าไปบัดย้านถูกบ่เห็นมา ย้านโต โตรถไปทางอื่น ย้านเองเป็นโทษเดะเนาะ
อืม
ก็ต้องให้
ให้เองไปผู้เดียวก็ได้
อ้าว
บ่แม่นข้อย่เป็นห่วงเจ้าบ่แม่นว่าให้อยากให้เจ้าไปคนเดียวดอก
บ่แม น อืม
เพราะว่าตอนนี้อะแดดร้อนแรงแรงเพิ่นเจ้าตอนนี้เจ้ากำลังกินยาอยู่เพราะว่าถ้าเรากินยากล่อมประสาทแบบถ้าเรา
ย้านเจ้าอยาก ย้านเจ้าอยากนอนอยากหยังหั้นนะ
เราตากแดดเราสิเวียนหัวเด้
กินยาแล้วบ่
กินแล้วแต่เช้าพุ่น
อืม
นั่นแหละถ้าได้
บ่ได้กินบ่ยาแบบแนวนอนหลับบ่ได้กินบ่
อย่านอนรับอะ
อันเดียว
กินอยู่มันหันไปอยากนอนมันลึงแล้ว
บ่สาบัว
ดึงแล้ว
น้องคนกินยาต้องพักผ่อนต้องอยู่โฮมบ่แม่นตากแดด
อืม
เด็กคือว่ามาแต่โบสถ์บ่หรือว่าหากะมาแต่โบสถ์บ่ตอนนี้ค่ะหั้นเดะ
มันจะโบด
อันสาวกึมลงไปส่งกินนี่บ่ อะ แล้วหากะส่งมากินนี่บ่ฮอดไสขึ้นมาแล้ว
เจ้าก็บอกสาวคือมันโจทย์อยู่หั่นขายเฟอนี่ก็ขายอยู่ดอกกินนี่ยังให้เพิ่นลงไปส่งหันพุ่นอยู่
บอกว่าไปดิ
เนาะ
อืม
สิย่างขึ้นมาตากแดดตากนาย
ยังบ่ฮอดเรือนช้ำบ่จักกินนี่ค่ะ ยังมาจอดลงจอดหารถกะแล้วอวยรถบัดย่างตามหลังมาเลยบ่จัก
อืม อืม ได้แล้วเพิ่นน่ะ
มียำ
ยาเราเฮาไปชื่อวันพี่ก็ได้เงินเฮามีอยู่น่ะ
บ่แม่นกินอยู่นี่ก่อน
เอ้า
อ๋อ
บ่พาไปเชิญเย็นๆดีกว่าเฮ็ดให้นั่งค่ะนั่งค่ะนั่งค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
นั่งค่ะนั่งค่ะ
บ่ สิไปทางใดน่ะ บ่ไป
นั่งอยู่กันก่อน
เอายำก็ได้ใช่ไหมยำก็ได้เออยำ
นั่งค่ะนั่งค่ะ
เดี๋ยวจะไปบ้านพี่ไปหาพ่อหมอเพิ่นบ่ได้อยู่ได้พ่อหมอเจ้านั่นโอ้น้องเต่านี่อากาศตอนนี้
เนาะจักแบบใดเนาะ
กลับมาบ้าน
แม่นกลับมา
สาบัวจะว่าได้ได
เนาะ
แม่น
เออเสือทอง
ข้อยว่ามัน
ก็คือทางน้องเพิ่นว่าเนาะ อยากให้ทางเราลงไปเยี่ยมไปยามเนาะหรือว่าบ่มีแบบว่าหมู่คู่แบบหรือ
ตะทอง มันเป็นทำแม่งทำแม่งเนาะ
บ่มีหมูดิ
ว่า F โอ้
เออ นี่ลินน้ำเอ้ยถ่ากันได้
แม่น
ตอนแรกสิไปดินน้ำ
ฟังสิเว้า
ๆบ่มีหมู่ลิ้น
คันเจ้าบ่มีหมู่ลิ้นน่ะอยู่นี่น่ะหมู่หลายเด้อ
แม่น บ่ไปทั่วทีปเดะ บ่ไปเดะ บ้านปอกบ้านพีนน่ะบ่ไปมันไกล
ไปได้บาดนี้
นั่งลงก่อน
ก็สงสัยว่าแม่เพิ่นบ่รู้เลย
คือยำไปกินหน้าบ่มีได้เถอะนะ
เออฟังฟังสิเว้านี่
เออ คันไปก็ไปนาบ่าวมีนี่แหล้ว บ่สิไปไกล
ตอนแรกข่อยว่าสิไปดินน้ำเจ้า แต่ข่อยอยากให้เจ้าพักผ่อน
อันหน้ามาในครัวนะ
แม่น
หันหน้ามาพี่ ว่าอยากไปดินน้ำหมู่บัดหมู่อยู่บัดหันหันหลังใส่บ่ซะ
ข้อยหั้นย้านเจ้าเมื่อย ข้อยหั้นย้านเจ้าเมื่อยหั้นแหละ เจ้าบ่ว่าไปก็อย่า
แม่นเพราะว่าเห็นเจ้ามาแต่รวมข่อยก็เลยคิดว่าตอนแรกสิไปหา
แม่น เพราะว่าเจ้าก็บอกข้อยเดะวานนี้ให้เจ้าให้ลงไปเล่นนำว่าสิไปอยู่มื้อนี้หั้น ก็เลยว่า
เมื่อวานนี่
เจ้าไปร่วมมื้อเช้านี้หั้นเดะ
น้องมังนาวบอกสาวท้องว่าไปเปียผมให้บ่
ฮะ
จืออยู่บ่ว่านี่ตอนมาแต่รถลงใหม่
อืม
น่ะ
เปียบ่ได้เปียเปียได้ดิ
โอ้กินแล้วจังเปียเนาะ
แม่นบ่ยากดอก ฟ้าวไปไส บ่ไปก็อย่ามันแดด
โอ้ตอนนี้ก็หากะ 12โมงเนาะ
มันแดดแรงก็แรง แม่น
คือว่า
แดด
ยังดนอยู่
หมอว่าให้กินยาแล้วนอนพักผ่อนฉันบอกว่าเจ้าบัดสิไปไปทั่วที่
ตอนเที่ยง
อืม
ทางน้องอยากไปลิ้นบ่
คือว่า
ไปดิน
คือว่าเพิ่นชาวคือคือว่าให้นอนพักผ่อนช่วงบ่ายว่ะ
อย่าไปดิน
แม่น เพราะว่าตอนช่วงบ่ายนี่อากาศมันร้อน
อืม
ร้อนแรง
มันแดด เจ้าต้องพักผ่อน
สิไปเฮ็ดหยัง เช้าแล้วบ่ไปก็อย่า หาพ่อหมอนั่น คันสิไปก็ไปหาแต่บ่าวมีหั้น ไปนาแม่น้องอ้อนนี่เด้อแล้วก็กลับมามันอยู่แถวบ้านเรา
แต่บ่ไปก็ยามันไกล
เราไปฮอดบ้านพีนน่ะมันรถยอกรถใหญ่ก็หลาย ย้านรถตอกรถตำแหน่ บ่ไป เด้อ เชื่อเด้อ ฟังโลด ไผสิไปทั่วทีปเนาะ เว้า ไปไกลบัดว่า
อืม
มันบ่คือบ้านเราใด
เอาน้ำปั่นบ่น้องล่ะ เอาบ่น้ำปั่นน่ะ
เอาอยู่
เอาปั่นหยังอะนะ
เอาปั่นหยังบัดนี้
สั่งเลยสั่งเลย
เออมานั่งกินน้ำปั่นถ่าก่อน
ปั่นเผือกปั่น
นั่งก่อนนั่ง
ไปเจ้า
ปั่นหยัง
ก่อนนั่งก่อน
มักไว้ได้เจ้าเอาโลดเออบ่ให้เราไปเลือกน้ำปั่นก่อน
ปั่นหยัง อืม
เพิ่นอยากได้ มาเลือกเอามักแบบใด
กินน้ำเย็นๆจังได้มีเหือมีแฮง
เออเอามัก
ย่างไปติไปเลือกข้างนั้นเออ
อืม เราเลือกผู้ไปเอาตัวใดมา
นั่งดินน้ำกันนี่แหละสิไปใช่อะนะ
เอาเพิ่นสิมัก เพิ่นสิมักกินโลกนี้เนาะ
หมักพร้าวอะนะฮะ
ข้าว
เออ
เอาข้าวปั่นบ่
อันนั้นน่ะเผือกอะนะฮะ
มีข้าวปั่นเผือกปั่นนมสด มีใบเตยแคนตาลูป
เอาเผือก
เผือก
เอาเผือกเนาะ
แม่นให้น้องให้หลานนั่นสาวหลายจัดการเลย
ไอ้น้องไม้มิดจัดการ
ปั่น
คุณมะนาวเอาเผือก
อาจอกเท่าใดบัดนี้
เครื่องบินเจ้าสิลงบัดนี้
เอาจบตัวนี้เป็นไร
เออเออเอาจอกสิบ
เดี๋ยว อืมเดี๋ยวซีให้น้องคนก็ได้
มานั่งค่ะพี่บัดนี้มันแดด
กินเผือกเผือกบ่
แม่
แม่น
อ่ะสบายดีเด้อ
โดยโดยสบายดี
มาก่อนเนาะ
สบายดีเนาะ
เอาพอดีเอาถาน้ำปั่นกันเลยแม่นแม่นตัวกระถาน้ำปั่นอันนี้น้องขาลุนแล้ว
สบายดีเด้ แม่นความเนาะสาบัวนี่เพิ่นมักเผือกมันแซ่บบ่สาบัว
ถาน้ำปั่นกันแป๊บนึง
แซ่บเลย
เพิ่นมาเพิ่นขึ้นมาอั่น
เบิ่งเด้อเป็นปั่นใส่สีอย่างเนาะ
หาทางร้านเนาะเพิ่นอยากกินเฝอเพิ่นว่าซี้นะอีกอย่างเพิ่นก็อยู่เรือนน่ะบ่มีหมู่เด้บ่มีไผไปหาพวกเราก็
พอดีแล้วน้ำปั่นยังพันแล้ว
แบบว่าย้านเพิ่นหาเมื่อย
ไปส่งแม่เดี๋ยวเอ้ยหลายไปส่ง
แบบว่ากินหยอกกินยาอีกอย่างเพิ่นก็ไป
ขี่รถไป
อ่ารวมหั้นนะรวมเพิ่นก็ไปรวมเนี่ยเพิ่นไปโบสถ์
นั่งลิ้นน้ำกันก่อนน้องละ
เราก็เลยบ่ได้ไปรบกวนเพิ่นแต่ว่าตอนนี้ก็
แม่
แม้
นั่งลิ้นน้ำ
เพิ่น
จะว่าอยากมาดินน้ำหมูหมูลาย
กันก่อน
เลิก
ไปซะอีก
รวมเนาะเพิ่น
เดี๋ยวมี
บอกเบามีพยาแบบ
ก็ได้มาหาทางอาน่า
มีมาพอเพื่อ
เดี๋ยวข่อยเอาจังซี่ซะ
ร้านข้าวเปียก
เจ้า
ขึ้นมาหาก็เลยสั่งน้ำสั่งข้าวปกข้าวเปียกให้เพิ่นเนาะ
ไปค่ะ ตอนแรกแต่ข่อยสิไปบอกเบามีมาหาเจ้า โอเคบ่
บ่อยากไปดีนะเรา
เพิ่นหั้นอยากออกไปนอกพู้นเด้อป๊าดโธ่
เรามีเงินเราไปเรียก
เดี๋ยว
อยากออกไปไกลแท้แท้แต่ว่าทางเราบ่อยากให้เพิ่นไป
เจ้าไปเจ้าก็บ่เจอเรา
หน้ากับท่าน
เพราะว่ามันก็อีกไกลถ้าแม่นตหนึ่งมาก็
ไป
อากาศ
แดดเนาะ
กินก็จะไปใกล้ๆกัน
อากาศร้อน
แม่นอากาศร้อนช่องมาคันว่าสิไปพู้มันวันพีพู้ย้าน
บ่ยากเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิพาเจ้าไป เดี๋ยวก็ให้เจ้าชิมเอาว่าเจ้ามักรสชาติแบบใดเนาะ
แม่น
เปลือกวิ่งนัวได้อยู่นะ
อืม
ให้เพิ่นชิมมาโลดเพิ่นมักแบบใดรสแบบใดก็ให้เพิ่นชิมเอา
แต่เป็นนัวหลายบัดสิผมล่นล่นนะหั่นเนาะ
อิหยังนี่เขาเอิ้นหมากหยังก่อนนี่
ฉันขี่รถไปส่งหน้ามีดีกว่าจ้ะ
แครอท ฮะ
ขี่รถไปส่งหน้ามีเนี่ย
โอเคโอเค
เดี๋ยวสิไปส่งดอก
แต่แต่บัดไปฮอดหน้าว่ามีผัด
ตอนแรงแดดอ่อนเนี่ยจะมา
โอเค
สิว่าจะไปหาพมอีกแล้วหาบ่ไปเด้อ
บ่ไปเด้บ่ไปเด้บ่ไปฮอดพู้นเด้อบ่ไปแม่น
เศร้าเลยเด้
บ่ไปได้เฮาได้ยามากินเลยเด้
เซาแล้วห้ามไป แม่นบ่ต้องไปก็อย่า
มันก็พิษกันแน่เนาะกินยาแล้วบัดกินหักไม้
แม่น เราดีเราเซาแล้วบ่ต้องไป
เรามาหาอยู่เพื่อนเราบ่เห็นชาวหนีบาปเรา
อืมบ่อีบาปแล้วก็ยาลำไยแล้ว
อยู่ไม่ได้ดินกับเราแต่มาเราไม่ได้ไปดินน้ำเสื้อ
บ่บ่เดี๋ยวเรามาเองเดี๋ยวก็สิไปบอกหรอก
จั่งใดเลาก็มาแล้วจั่งใดก็มาแล้ว
ปั่นได้แล้ว อืม
แม่น
ชื่อให้เขาชื่อให้ร้าน
หากเลาก็ไปกินนี่แหละ
กินโลดกินให้ไม่แห้งนะ
กินกินกิน
เขาเพิ่นเขาได้กินอยู่ดอกเล็กน้อยอันนั่นน่ะเฮ็ดเขาได้กินอยู่มื้อนะ
โอ้ยแม่เพิ่นมีเงินเด้อันลูกเรามีน่ะ
กินโลดเจ้านั้น
เงินหลายคือหยังเพิ่นขายมัน
ให้มีแห้ง
ไปชงให้เด้อ
เออเออบ่ยากบ่ยากใกล้ๆนึงเพราะว่า
ย้ำแต่บุกินใส่จานบ่
ไก่บ่
กินกินอยู่นี่บ่ยามน่ะ
แต่น้ำปั่นของ
ไปสู้ดานกิน
ที่ฉันน่ะว่ะ
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นบ่อยู่เลยซะ
เออกลับมา
อืมตอนแรกก็จังไป
เมียบ่พูดหรอกไปตัวนี้
เจ้าบ่ฮ้อนบ่
อืมแล้วเราสิย่างไปเองค่ะ
บ่บ่เดี๋ยวก็สิไปส่งอะ
อืมแม่นเนาะ
เดี๋ยวก็สิพากันไปออกไปส่งดอกคันสิไปหากแต่คันไปส่งแล้วน่ะห้ามไปไสเด็ดขาดเด้อต้องกลับมาคืนคือเก่าแต่หากสิ
เอาเป็นว่าเนาะสาวทองเราสิไปส่งฝากไว้นำพี่นำน้องเพิ่นเนาะ
ฮะ นำพี่น้องเพิ่นแม่นเพราะว่าเราบ่อยากให้เพิ่นนี่ไปซุ่มสี่ซุ่มห้า
เราบ่อยากให้น้องเพิ่นย่างไปคนเดียว
แม่น
บ่ฮู้ว่าย้านเพิ่นหลงทางแน่เนาะย้านเวหั้นเวนี่
แม่นยะ แม่นนั่นแหละเราก็สิ
เพราะว่า
ไป ส่งเพิ่นฮอดไร่ฮอดนาเนาะและ
ถ้าว่าเราไปส่งเพิ่นฮอดนำบ่าวมีเพิ่นเราก็ก็สิได้กลับมาก็ดีแน่เนาะ
ไปดินน้ำย้อน
แม่น
อืม
แม่นโอเค แล้วเราก็สิ
อืม
ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะแล้วเราสิถ่ายอันไปอีกฮอดนาละบ่าวเพิ่นเนาะก็สิ
อ้าเบิ่งยามก่อน
แม่น
ถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นฮอดที่เอ่อที่แล้วว่าซั่นซะเนาะ
แม่นเราต้องไปส่งให้
ถึงที่
ถึงที่เนาะแล้วก็ฝากนำเ
แม่น
พอแล้วพอแล้ว
พิ่นให้เพิ่นเบิ่งเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็สิแบบ
แม่น
ฝากนำญาติเพิ่น
คือเก่าข้อยว่าเนาะสาวทอง
แม่น นั่นแหละหยังว่ามัน
อืม
จักจะว่าจะได้เจ้าวะเนาะยังคือเก่าอยู่น้องเพิ่นไปเบิ่ง
มีคนชื่อให้แล้วว่าเผยถ้วยหนึ่งนี่
นั่นเด้
อันนี้ยำน่ะเอื้อยสิชื่อให้
เอาข้อยสิเอาเพิ่นให้
เผยเด้
เลย
ไปกินน้ำกันเดี๋ยวนั่งกินน้ำ
ข้อยซื้อน้ำ
อาๆๆสาวบัว
กัน
เออ
เราใจน้ำแต่ได้ข้อยจะบอกว่า
เดี๋ยวก็ยังแซ่บ
เอื้อยใจยำ
ใจเย็นๆอย่าฟ้าวไปเขาสิเลี้ยงเจ้าอยู่
แม่น อีกอย่างมันก็แดดเนาะ
อืม
เราก็บ่ต้องไป
เพิ่นน่ะสินั่งกินอยู่นี่บ่
เออเอาไปกินพูดด้วยกัน
เอ้ามันยังกินกินอยู่พุ่นเนาะ
ยำนี่ก็
อืม
หลายผู้หลายคนเนาะ
สู้กันกินพูดหลายๆคนกินแซ่บ
แม่นแม่น
เออ
ถ้ากินผู้เดียวมาเบิดนี่นะ
อะๆ
แม่นทางน้องมักมักมีแบบ
บ่เอาบ่สิ
ฝูงเว้าง่าย
หรือว่าสิเอาลงไปสู่กินบ่
เอาลงไปสู่แม่กินนะปะ
แม่กินแล้วกินต้มกระเปียก
คือบ่สู้แม่กินแน่
แม่ต้อง
อยากย่ำได้สนะ
อืม
เรากินแล้วมือนะ
ๆ
กิน
อ๋อ
โดยโดย
เรื่อยอยู่
โอเคๆฉันมาท่าเฟอก่อนจะไป
กระปูนำบ่
ใส่ถุงเนาะ
โอ้พูดได้ตอนแรงนี่กะ
อืมกระปูพายเนาะ
เฮ็ดแล้วเพิ่นเพิ่นแล้วจะเอายำชุดหนึ่งเด้อ
กาผักบุ้งมากินเลย
อยู่ไสน่ะ
ผักบุ้งหน้าเราแล้ว
มีบ่ซะ
แม่นอยู่ผักบกในหนองแล้วเนาะ
เพิ่นมีบ่
เจ้าปรุงเป็นบ่เฟอนะ
มี
เปลงมาแซ่บเปลงให้เด้อ
เอาเจ้าแบบสมมุติว่าเจ้าอยากแบบใดเจ้าก็ใส่แบบนั้น เห็นว่าข่อยแปลงให้เจ้าตอนนั้นเจ้าว่าโอ๊ยบ่แซ่บว่าซั่น
มักเผ็ดมักเค็มมักจางแบบซี้เดะ
คือเป็นจางๆเจ้าว่ะ
จะปรุงรสเดี๋ยวสิบอกดอกใส่ตัวนี้ก่อนเออใส่ตัวนี้ใส่ตัวนั้น
เดี๋ยวข้อยสิบอกว่าใส่หยังแหน่แล้วก็ให้เจ้าชิมเอาเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราสิช่วยบอกดอกว่าใส่หยังแหน่
แต่แต่ก็คือทางจุข่อยเว้าเด้อเจ้าอย่าห้ามไปฮอดพู้นเด้อ
เปลงให้ด้วย อย่าเปลงแห้งจึงแซ่บ
ห้ามไปฮอดอันน่ะ
โดย
ฟังข้อยเว้าก่อน เจ้าห้ามไปอันบ้านพีนเด้อบ่ต้องไปก็อย่ารถหลาย
เพราะว่าเราได้ยามากินแล้วเดะเจ้าได้ยามากินแล้ว
แม่นแขกคนเนาะอีกอย่างแขกคนเราบ่รู้หน้ารู้ใจเด้คนเนาะในบ้านยาหั้นนะต้องไปก็อย่ามีแต่
พาไปชงหน้าบ่มีได้เหรอ
แม่นไปเดี๋ยวพาไป
เข้าไปสิไปนำกันเบิดนี่เนาะ
แม่ไปกันเบิดทุกคนเลย
ไปไทยพุ่นเลยเนาะ
แม่น
แม่นนั่นแหละ
ไทย
เดี๋ยวข่อยเด้อข่อยสาบัวสาทองสว่าง
ไปไทยไทยเอาไทยเอาปันวาในดองมอนเลยเนาะ
เออถ่ายเบิดคนนำหันนะ
แม่น แม่นแม่นไปถ่าย
ข่อยต้องถ่ายข่อยสิไปฝากเว้าเจ้าให้ตอนแรกให้เพิ่นมาส่ง
เจ้าอย่าบอกว่ามีได้ว่าว่าเฮาสิไปบ้านพี่นะเด้อ
อืมห้ามก็บ่ไปเลย
โดยโดย
ญาติว่า
สิบ่ซะ
บอกว่าได้ไปบอกเพิ่น
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเออข่อยสิบ่บอก
อือโอเค
ประมาณนี้แล้วสักเด้อ
โอเค
อืมแม่นแม่น
แม่นแต่ว่าอยากมาพามาส่งเดี๋ยวฉันเอาเนาะ
บ่ไปแหละพุ่นเนาะไกลเนาะ
แม่น
เพิ่นอยากกินเฟอเพิ่นอยากมากินเอง
ไปชื่อให้
ก็อยากก็มา
อืม
อืมแม่นอยู่นี่แล้วกันนั่งอยู่นะ
มาแล้วคันเจ้ามาแล้วกินฟรีตลอดคันเจ้ามาน่ะ
ทางสลายเพิ่นก็สิจ่ายทางก็จ่ายรถจะให้
มันยังเลี้ยงน่ะ
เนาะ
ไปไปบวชนะ
แม่น
ต้มข้าวเปียกน้อยกินจอยค่ำ
ก็เปลี่ยนเช่นนี้
บ่แซ่บมันบ่มีชีส
โอ้ยไปเฮ็ดแซ่บแท้เนาะ
นึกต้มหน้าเลย
เจ้าฮู้ว่าไผแซ่บแท้น่ะ
หมูก็บ่ได้ใส่ปานใดนะ
เอ้า
อืม
แม่นแล้วถ้าต้มบ่มีเครื่องมันก็บ่หอมเด้บ่มีชีสมีหยังเด้
นั่งค่ะนั่งค่ะ
ผักก็บ่มี
แป๊บนึงแป๊บนึง
พริกก็บ่มีใส่น่ะ
ไม่ได้กินแบบเปล่าเลย
เป้าขาวเลย
โอ้จังพอเลย
มาลองลองปรุง
มันร้อนเด้อมันร้อนเด้อ
ยังอันนี้น่ะ
ข้าวเปียกหั้นแหละปรุงใส่
มา
โอ้ยหมอน้อยไปเหี่ยว
เออ
เย็นจับเนาะ
เอาเอาเบิ่งสิปรุงมาจะหมักแบบใดเลย
มักสมบานบ่
เออเออ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาเอาบ่เผ็ดปานใดเนาะ
ทางเฟอบ้านเฮาประเทศแบบนี้เนาะประเทศต่างกับประเทศไทยเนาะ
แม่น แม่น
อาจจะให้สาวทองเพิ่นเอ้ยสาวเมยเนาะแต่ว่าเพิ่นเรียกว่าสาวทองก็เลย
โอเค
แม่น
ขึ้นปากเนาะ
เพิ่นปรุงให้น้องมะนาวเนาะ
ไก่เพิ่นปรุง
เครื่อง ของคือลาวสิแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่
ลองซิม นี่เด้เครื่องปรุงอยู่เฟออยู่มี อันนี้เนาะ
อันนี้
ซอสนี่เด้อพี่น้องซอสภูเขาทอง
ตามใจ
ก็สิเป็น
น้ำ
ไกลก็มาชมเพื่อนลูกค้า
พริก กับกะปิเนาะ
โอเคโอเคเอาตัวนี้ใกล้เนาะ
ชมคนข้ามใกล้เออสุดใกล้
อืมโอเคเปลี่ยนตัวนี้เอาซะใกล้ๆนี่
โอเค ไปนี่เดี๋ยวมันจะใกล้เนาะ
ไปสิไปไกลแท้
ไปนำกันบ่ได้
โอ
แม่น
โดยโดยโดยไปนำกัน
เค ปล่อยบ่ป้าบ่ถิ่มเจ้าดอก
อืม
ปล่อยสิไปส่งเลยไปฮอด
แต่เฮามาดินน้ำเจ้าติมาดินได้กินเพย
แม่นคันหิวมื้อใดก็แวะมาโลดคันว่าเอ้ยเปิดห้างให้กินตลอดคันว่ามื้อใดเปิด
ให้น้องเพิ่นซิมึงดู
ฮะแป๊บนึงแป๊บนึงมันขาดน้ำอันนี้มันสุก
ให้เพิ่นซิมมึง
น้ำนี่ยังไม่ใช่น้ำนี่
ใส่แล้วใส่แล้ว
น้ำน้ำสีอยู่ได้ค่ะ
ใส่แล้วนะอยู่ก็เบิกมา
จะมาชูไข่เย็นกินแบบนี้
โอ้เขาสิกินน้ำเจ้าอยู่บ่
โอ้เขากินได้เขาน่ะ
โอ
เขามีเงินชื่อชาวพันธุ์รถน้อยห้าพันรถน้อยลูกมันดินหาพันแต่น้อยนะบ่มี
้
อ่าซิม
เงินชื่อ
ข่อยว่าเราคือสิมีเงินหลายกว่าเจ้าแท้บ่ตอนเย็นน่ะ
แซ่บบ่แซ่บได้เฮ็ดแบบนี้
ใส่ยังมันเนี่ย บอกมา
น้ำตาลนิดหน่อย
น้ำตาลบ่
เพิ่นมักสุกหวานบ่
ตาลก็เป็นนัวค่ะตาลก็เป็นนัว
แม่น
น้ำตาลเป็นนัวเนาะ
โอ้ยมึงนั่นเบิ่งแล้วเด้อตักมาหุ้งตอนเลิกอยู่อยากเข้า
อ่าโอ้ยเจ้าเลย
มา เห็นบ่ตำหุ่ง
มึงก็ตำมึงหุ้งกินกับปิ้งไก่เลย
อ่าโทษ
เลิกไปบ้านมึงอยากเข้า
FC น้องเต้าได้นี่เนาะ
เออ
เด้อ FC น้องเต้าบ่นี่สบายดีเด้อ
อยากเข้าเด้ว่ะ
อ่า
สบายดี
อ้าเพิ่นเห็นน้องเต้าตำมาทุ่งเพิ่นกะ
เพิ่นเห็นเบิ่งคลิปน้องเต้าน้อง
ตำมาหุ้งหิว
เป่าเป่า
เต้ากินตำบักหุ่งเนาะ
เข้าได้
อืมพอดี
พอดีเนาะโอเคมา
เพิ่นเบิ่งคลิปน้องมะนาวตำบักหุ่งเพิ่นก็เลยหิวข้าว
เข้าได้เบิ่งมาตำ
มาดินตรงข้ามนี่มันใกล้เนาะ
แม่น
ลุงคำนี่เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่ลุงคำน่ะ
เอาเพิ่นมาอยู่กะเพิ่นไปอยู่กับเพื่อนเนาะ
เบื่อน
อยู่เฮือนเจ้าเนาะบัดนี้เนาะ
แม่มันอยู่กับเพื่อนห้องแรกอาจจะไปจังไกล
ทำเฮ้ยกันต่อยลงก็เจ้าคนแล้วให้กูอยู่เงินนั่นน่ะ
ยังบ่ฮ้อนเลย
ใส่ถุงมา
ไปเอาพักก่อนพักแล้วพี่ก่อน
โอเคเอาไปเอาผักไป
เอาพี่ก่อน
กินพือต้องมีผัก
พี่เอากะปิใช่เด้อเอากะปิใช่
ใส่ถุงยางน้อย
โอเคแล้วพี่น้องทางสาว
ป้าเราบอก
เพิ่นจะได้มักพริกเนาะหมด
บุญหลายก็ไปส่งน้องเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็
เอาจักสามสิหมากพี่มากัดได้
อืมมักกินเผ็ดบ่น้องมะนาว
อยากไปนาเนาะแต่ว่าเราสิไปส่งเพิ่นนำลุงคำลุงคำเป็นพ่อของสกุลบ้านนาเนาะเขาก็สิไปส่งเพิ่นฮอดเฮือนถึงซานเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิบ่เห็นลูกเห็นหลานสิตกอกตกใจเนาะ
เอากะปิ
ก็
ไป
แม่น
มันนี่มันตลาด
ส่งให้ฮอดให้ถึงมือลุงเพิ่นเนาะสาวบัวคำ
แม่เราต้องไปส่งให้เพื่อนลุงเพิ่นหั้นแหละ
พี่น้องเนาะก็
บ่แล้วได้ทำกัน
พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้
อืม
ต้องขอขอบคุณขอบคุณแล้วก็
เรียบร้อยบัดนี้เนาะ
พักเด้พักกินกันนะ
แม่น ผักกับสาวบุหลายผักกับเด้อมาให้เพิ่นเด้เพิ่นเอามาให้เลยเอาแม่แม่ผักกับนะ
เอออยู่ฝั่งลาวสิมีผัก
ใจลาย ใจลายเรื่อย
เนาะ
นางถ่าแบบนึงเอ้ยไปเอารถ
จะมีผักสลัด